สำหรับใครนะคะที่ต้องการจะเป็นครีเอเตอร์นะ อยากจะลุกขึ้นมาทำคอนเทนต์นะคะ แต่รู้สึกว่าตัวเองเนี่ยยังไม่ค่อยมั่นใจเวลาพูดต่อหน้ากล้องนะคะ ซึ่งตัวโบเองก็เป็นแบบนั้นมาก่อนนะคะ วันนี้นะโบจะมีเคล็ดลับว่าโบทำยังไงโบถึงกล้าพูดต่อหน้ากล้องมากขึ้นนะคะ อย่างแรกนะคะโบเนี่ยจะมีสคริปต์นะคะ เราจะเตรียมสคริปต์ไว้ว่าเราต้องการจะพูดเรื่องอะไร แต่โบไม่ได้เตรียมคำต่อคำนะคะ คือเราเนี่ยจะทำเป็น bullet point นะคะ แล้วก็โบจะคิดว่าแต่ละหัวข้อหัวข้อเนี่ยโบจะพูดเรื่องอะไรบ้างนะคะ เราก็จะมีเตรียมแบบนั้นไว้ เพราะส่วนตัวโบแล้วอะค่ะ โบไม่สามารถที่จะจำคำต่อคำ เพราะรู้สึกว่าถ้าทำแบบนั้นน่ะ เราจะพูดตะกุกตะกัก แล้วก็เราจะกังวลกับสคริปต์มากเกินไปนะคะ แต่ถ้าเราจำเป็นหัวข้อหัวข้อเนี่ย แล้วเราฝึกมาเนี่ย เราจะสามารถพูดได้ลื่นไหลมากขึ้นนะคะ แล้วก็เป็นตัวเรามากขึ้นนะคะ อย่างที่สองนะคะ เวลาที่เราอัดคลิปเนี่ย เราไม่จำเป็นที่จะต้องอัดทีเดียวยาวๆนะ ก็โบจะแบ่งเป็นหัวข้อหัวข้อเนาะ แล้วก็พูดทีละเรื่องทีละเรื่องนะคะ ที่สำคัญก็คือเวลาที่เราพูดผิดอะเราไม่จำเป็นต้องพูดใหม่ตั้งแต่ต้นนะ เมื่อก่อนเนี่ยเวลาโบพูดผิดนิดนึงโบก็จะเริ่มใหม่ ซึ่งเวลาเราทำแบบนั้นนะคะ เราจะรู้สึกว่าเราหมดแรงอะ คือยังไม่ไปถึงไหนสักทีก็เริ่มใหม่เริ่มใหม่เนาะ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยก็ยังพูดผิดอยู่นะคะ แต่เวลาเราพูดผิดเนี่ยเราก็หยุดแป๊บนึง เพื่อที่เราจะตัดตรงที่เราพูดผิดอะออกไปนะคะ แล้วก็สามารถพูดต่อได้เลยนะ แต่โบไม่ได้เตรียมคำต่อคำนะคะ คือเราจะสามารถ คือเราเนี่ยจะทำเป็น bullet point นะคะ อย่างที่สามนะที่โบคิดว่าตรงนี้เนี่ยเป็นสิ่งที่ปลดล็อกเราเลยนะคะ คือหลายๆคนอาจจะคิดว่า เราไม่ได้เก่งอะ เราไม่ได้เป็นกูรูอะ เราจะมาสอนคนอื่นหรือจะมาบอกคนอื่นได้ยังไงนะ แต่ว่า เราลองเปลี่ยนความคิดนะคะว่า ถ้าวันนี้เนี่ย เราสามารถแบ่งปันอะไรให้กับคนดูได้ คนดูอาจจะเป็นเราเมื่อวันก่อนที่ เพิ่งเริ่มต้น เราสามารถแบ่งปันอะไรให้เขาได้นะคะ เราไม่จำเป็นต้องเป็นผู้รู้ แต่เราแชร์ประสบการณ์ แบ่งปันประสบการณ์ที่เป็นประโยชน์กับคนฟัง นะคะ เราก็จะสามารถพูดได้อย่างมั่นใจ เพราะว่าเราผ่านจุดนั้นมาแล้วนะคะบอกว่าการที่เราเปลี่ยนความคิดตรงนี้ไม่ได้บอกเขาว่า how to ทำยังไง แต่ว่า เราทำยังไงเราถึงมาจากศูนย์มาถึงสามหรือสี่ ซึ่งคนที่อยู่ตรงจุดศูนย์เหมือนเราเมื่อวันก่อนเขาก็จะรู้สึกเป็นประโยชน์ที่ได้ฟังคอนเทนต์ของเรานะคะ อย่างที่สี่นะ ก็คือฝึกนะ ทุกวันนี้เนี่ยโบพูดมาเป็นพันๆคลิปโบก็ยังต้องฝึกนะคะ แต่ว่าเราอาจจะฝึกในใจก็ได้ คือโบอาจจะคิดว่า เอ๊ะ ถ้าเราพูดถึงเรื่องนี้เนี่ย เราจะพูดว่าอะไร เราจะเรียงคำพูดของเราแบบไหน หรือว่าเราจะพูดเรื่องอะไรบ้างนะคะ เราบางคนอาจจะชอบที่จะฝึกพูดออกมาเลยจริงๆนะ แต่ว่าอย่างโบเนี่ยคือสามารถฝึกฝึกในหัวได้นะคะ ว่าเราจะพูดอะไร มันก็จะทำให้เราเนี่ยพูดได้ลื่นไหลมากขึ้น เวลาตอนที่เราอัดคลิปนะ มันก็จะทำให้เราเสร็จงานเร็วขึ้น แล้วก็เราจะเหนื่อยน้อยลงนะคะ โบเชื่อว่าการเป็นครีเอเตอร์นะ การที่เราได้แบ่งปันอะไรให้คนดูนะคะ ไม่ว่าจะเป็นความสนุก ความบันเทิง ความรู้ หรือว่าแรงบันดาลใจ คืออะไรก็ได้ที่เราสามารถแบ่งปัน แล้วคนดูเนี่ยก็สามารถรู้สึกได้กับสิ่งที่เราทำนะคะ ก็ในที่สุดแล้วอ่ะ มันก็จะมีสิ่งดีๆย้อนกลับมาหาตัวเราเสมอนะคะ แล้วโบก็เชื่อว่านะคะว่าการเป็นครีเอเตอร์เนี่ยมันสามารถทำให้ชีวิตเราดีขึ้นได้เนาะ ก็ลองทำนะคะ ถ้าเกิดคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะ หรือว่าอยากดูคลิปแบบไหน อยากให้โบแบ่งปันประสบการณ์อะไรก็คอมเมนต์มาบอกนะคะ แล้วเจอกันใหม่นะ สวัสดีค่ะ